สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะนำปัญหาที่เพื่อนๆนะคะกำลังจะเจอในช่วงนี้นะคะก็คือการปลูกผักไฮโดรโปนิกในช่วงหน้าฝนนะคะ วันนี้จะมาเล่าเอาเป็นว่าเป็นการเล่าถึงประสบการณ์ที่ครูทับทิมเจอเองนะคะแล้วก็ จะมาพูดถึงวิธีการว่าเราสามารถที่จะดำเนินการยังไงเพื่อที่เราจะได้ยังมีผักขายอยู่นะคะหรือว่ามีผักไว้รับประทาน ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ตรงที่ครูทับทิมเจอ ในเรื่องของการปลูกผักไฮโดรโปนิกในช่วง หน้าฝนนะคะครูทิมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนจะต้องเจอปัญหานี้แน่นอน ใช่ไหมคะปัญหาแรกนะคะเพื่อนปัญหาแรกที่พวกเราจะเจอนะคะก็คือในเรื่องของการโตช้าใช่ไหมคะเจอแน่ๆเลยนะคะเพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะคะเป็นช่วงที่ แสงแดดไม่พออย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่าอย่างเช่นที่อยู่ข้างหน้าครูทับทิมนะคะเป็นผักที่อายุเกือบจะสี่สิบวันแล้วนะคะเขาจะได้ประมาณนี้นะคะอ่า คือโตช้า อ่าคือประมาณว่าเราปลูกผักแต่เราได้เสาไฟฟ้านี่เป็นนะคะคือยืดผักนี่จะยืดมากนะคะอ่า ถึงแม้ว่าจะมีอายุประมาณเดียวกันหรือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเขาก็จะยืดหาแสงนะคะเพราะว่าเขาไม่มีแสงนะคะ ปัญหาที่สองนะคะปัญหาที่สองที่เราจะเจอเนาะที่ครูทิมเจอเลยนะคะก็คือในเรื่องของโรค โรคอาจจะเป็นตากบหรืออะไรต่างๆแต่ว่าที่ครูทับทิมเจอนะคะ สวนครูทิมเจอเองเลยนะคะก็คือว่าเพี้ยแป้ง นะคะเนื่องจากเราปลูกผักไฮโดรโปนิกที่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครูทิมจะไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงอะไรเลยนี่นะคะก็ อย่างมากก็จะเป็นยาที่เราผสมขึ้นมาเองแล้วก็ฉีดพ่นไปเพื่อแก้ไขไปนะคะเพี้ยแป้งนี่เจอครูทิมเจอ ทั้งทั้งรุ่นเลยนะคะรุ่นนั้นครูทิมเจอประมาณสามสิบกล่อง นะคะก็เจอเพี้ยแป้งไปนะคะ เท่าที่สังเกตเนาะก็ครูทิมจะมีต้นมะละกออยู่ข้างๆสวนนะคะ เพี้ยแป้งเขาจะไปลงที่มะละกอก่อนนะคะแล้วก็เขาก็ลามมาถึงผักเรานะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอเนาะบางคนไม่เจอก็ถือว่าโชคดีไปนะคะรุ่นนั้นครูทิมเจอไปแบบหลายกล่องพอสมควรนะคะก็ก็ ถามว่ามันเพี้ยแป้งเราเราแก้ไขแก้ปัญหาได้ไหมคือเราเอาไม่ทันแล้วเพื่อนคือบางทีเราไม่ได้สังเกตเขาจะกินมาจากใต้ใบนะครูทิมก็ลืมสังเกตไปแล้วก็เก็บเก็บไปรับประทานเก็บไปจำหน่ายนะคะก็ก็เจอนะคะก็เจอเพี้ยแป้งอันนี้ปัญหาที่เราเจอนะคะก็คืออ่า โรคต่างๆนะคะปัญหาอันที่สามนะคะที่เพื่อนๆจะเจอเนาะ อ่ะกรณีที่เพื่อนๆไม่มีโรงเรือน หรือมีโรงเรือนแต่ไม่มีพลาสติกนะคะอย่างเช่นครูทับทิมเนี่ยนะคะอ่าไม่มีพลาสติกมีแต่ผ้าสแลนเนี่ยนะคะก็เจอแน่ๆเลยเวลาเวลาฝนตกมากๆเนี่ยนะคะในช่วงนี้ช่วงที่คุณทับทิมทำคลิปนะคะฝนจะตกแบบถี่มากนะคะก็คือใบเขาก็จะหักนะคะเพื่อนใบหัก อ่าได้รับความเสียหาย ถ้าตื่นเช้ามายังเจอฝนอีกอ่าคือปกติแล้วบางทีเราเจอฝนถ้าเขาเจอฝนแค่ครั้งเดียวแล้วตื่นเช้ามาหรือว่าวันต่อมานี่ก็เจอแสงแดดเขาก็จะลุกขึ้นได้เนาะผักเราแต่ถ้าเป็นกรณีช่วงหน้าฝนนะคะพอเจอฝนหลายๆวันนี่เขาก็จะแบบ ก็คือเขาจะเฉาลงนะเพื่อนๆเฉาลงนะคะกว่าเขาจะฟื้นตัวขึ้นมาก็ก็บือบางทีนะคะใบเขาจะหักนะคะที่คุณทับทิมเจอนะคะคือใบหักอ่ะก็ก็ไม่สวยเวลาเราเอาไปจำหน่ายเราไปขายในใบใบเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะอันที่สองในกรณีที่เราไม่มีโรงเรือนที่มีอ่าเป็นพลาสติกนะคะก็คือน้ำเพื่อนๆน้ำฝนเนี่ยนะคะ เขาจะลงไปในกล่อง นะ โดยเฉพาะเราเราเป็นระบบในน้ำนิ่งในกล่องโฟมนะคะบางทีเขาก็จะน้ำฝนเขาก็จะลงไปในกล่องเพราะฉะนั้นการที่น้ำฝนเข้าลงไปในกล่องนะคะก็มันก็จะทำให้บางคนบอกเออดีเนาะเออมีน้ำเพิ่มโดยอัตโนมัติแต่ก็อย่าลืมตักออกเพราะว่าบางทีมันเป็นช่วงที่ผักเราเพิ่งอ่ากำลังที่จะเจริญเติบโตแต่ว่าน้ำเพิ่มเข้าไปเพราะฉะนั้นปริมาณความเข้มข้นของปุ๋ย A และปุ๋ย B ที่เราใส่ไว้ใส่ไว้อยู่เดิมเนี่ยนะคะเขาก็จะเจือจางใช่ไหมคะคือปกติเราเราปลูกในช่วงฤดูอื่นเนี่ยนะคะก็คืออ่าน้ำปุ๋ยเขาก็เป็นไปปกติอย่างเช่นเช่นสวนครูทับทิมเนี่ยคุณจะใช้ครั้งเดียวใส่ครั้งเดียว A เก้าสิบ B เก้าสิบ สี่ แล้วก็ทิ้งยาวไปถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะเขาก็จะเจริญเติบโตไปแล้วก็ ถ้าเป็นช่วงประมาณสามสิบวันเนาะ รากเขาเยอะเขามีแสงแดดเพียงพออะไรอย่างนี้ค่ะรากเขาเยอะเขาก็จะกินปุ๋ยไปแล้วก็แค่เติมน้ำเปล่าเพื่อเตรียมขายอะไรอย่างเงี้ยเตรียมจำหน่ายไปนะคะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเพื่อนบางทีเราเพิ่งปลูกนะคะเป็นผักที่เราเพิ่งปลูกอ่าเช่นห้าวันสิบวันแล้วฝนลงมาอย่างนี้นะคะ อ่าปกติเวลาเราใส่น้ำเราก็ใส่ให้ห่างจากอ่าขอบของกล่องอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าฝนตกมาเพิ่มน้ำก็จะเพิ่มเพราะความเข้มข้นของปุ๋ยก็ก็จะมีส่วนในเรื่องของการเจริญเติบโตเหมือนกันนะนอกจากแสงแดดที่เขาโตช้านะคะเพราะว่าบางทีแสงแดดก็ คือหน้าฝนนะเพื่อนมันไม่แทบจะไม่มีแสงแดดเลยนะคะมีก็นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มีมาปุ๋ยแบบเข้มข้นน้อยเพิ่มไปอีกนะคะก็ มันก็จะทำให้ผักเราโตช้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวครูทีมจะพาเพื่อนๆไปดูผัก ในแต่ละวันในแต่ละห่วงว่าว่าพัฒนาการในการเจริญเติบโตเขาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวจะพาไปเพื่อนๆไปดูใกล้ๆว่า ผักประมาณนี้ประมาณนี้เขาได้การเจริญเติบโตเขาได้ถึงไหนนะคะ อ่าทีนี้พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆนะคะมาดูใกล้ๆว่าผัก อ่านี้ผักอายุประมาณ สามสิบกว่าวันนะคะเกือบสี่สิบวันนะคะประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า วันนี่แหละประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือผัก ที่อย่างที่บอกไปก่อนหน้าเนาะปลูกผักแล้วได้เสาไฟฟ้านะคะเพื่อนดูเลยนะคะนี่นะคะ ครูทับทิมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านก็จะมีปัญหาตรงนี้เนาะ นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆเราก็มีคืออย่างน้อยเราก็มีผักไว้รับประทานใช่ไหมคะครูทับทิมก็มีผักให้ลูกค้าบ้างนะคะคือคืออย่างน้อยลูกค้าที่เคย ทานผักกับเราเนี่ยอย่างน้อยก็ก็มีผักให้นะคะผักให้ลูกค้านะคะ ก็ เราปลูกผักหน้าฝนนี่เราก็ต้องทำใจเนาะ ทีนี้พาเพื่อนๆมาดูอีกล็อตนึงนะคะอันนี้เป็นผัก นะคะเป็นผักที่ ครูทับทิมลงกล่องได้สิบวันเต็มนะคะวันนี้สิบวันเต็มแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะเจอช่วงนี้ครูทิมเจอฝนมาตลอดเลยนะคะใบหักค่ะเพื่อนเห็นไหมคะนี่ใบหัก สะบักสะบอมนะคะ ลมพายุเมื่อคืนพายุเข้านะคะ ก็จะมาแล้วเพื่อนเห็นไหมคะนี่นี่ นี่นะคะเพี้ยแป้งมาครูทิมต้องมาจับออกนะคะนี่ไม่รู้จะรอดไหมอาจเจอโรคที่เรากล่าวถึงก่อนหน้าเลยนะคะ ใบจุกก็มีนี่นะคะเพื่อนเห็นไหมคะนี่ นะคะ อ่าก็ก็เป็นปัจจัยที่ เห็นชัดเจนเลยว่าที่กล่าวไปก่อนหน้าน่ะเจอหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นผัก แต่เท่าที่ครูทับทิมสังเกตนะคะเป็นผักที่ ครูทิมว่ามันโตไวนะคะเพราะว่า ครูทับทิมได้ไปแก้ปัญหาตรงที่ต้นกล้า นะคะ คือครูทับทิมเริ่มที่ต้นกล้าเลย คือมองเห็นแล้วตั้งแต่เพาะต้นกล้าว่า แม้กระทั่งต้นกล้าช่วงหน้าฝนนะคะเพื่อนก็โตช้า นะคะครูทับทิมก็เลยแก้ปัญหา นะคะเพิ่มเทคนิคเข้าไปเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะค่อยเข้ามาดูในคลิปต่อไปนะคะทีมจะ มีวิธีการให้เพื่อนดูว่าการเพาะต้นกล้าในช่วงหน้าฝนเนี่ย ทำยังไงถึงจะโตไวนะคะพอครูทิมอันนี้เป็นผักที่ครูทิมลงกล่องเมื่ออายุครบ ประมาณแปดวัน นะคะต้นกล้าแปดวันครูทับทิมลงกล่องเลยโตไวนะคะเพราะเขาโตตั้งแต่เป็นต้นกล้านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆชาว ปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะโดยเฉพาะผักไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษนะคะถามว่าช่วงหน้าฝนเรา มีผักรับประทานไหมก็ได้เนาะก็พอได้คืออย่างน้อยเรา มีผักไว้รับประทานนะคะ ทีนี้การแก้ปัญหาง่ายๆนะคะเพื่อนการแก้ปัญหาง่ายๆนะคะ ก็คือนะคะเราก็ ให้มีโรงเรือนนะคะเพื่อนมีโรงเรือนประมาณนี้ก็ยังดีนะคะครูทิมนี่มันเคยมีพลาสติกแต่ว่าพลาสติกเขารื้อออกไปนะคะก็พอมาเจอหน้าฝนจริงพลาสติกไม่มีนะคะก็การแก้ปัญหาง่ายๆก็คือเพื่อนๆก็ทำโรงเรือนขึ้นมาในช่วงหน้าฝนเพื่อนก็จะสามารถมีผักไว้รับประทานช่วงหน้าฝนได้นะคะก็ ขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อชมคลิปดีๆจากครูเกษตร Channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ